ดูวิธี ต่อกันขโมยนะครับ ไม่มีปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ทางร้านร้านขายนะครับ เรามาเริ่มที่ กล่องนะครับ ต่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูที่สายสีแดงกับสายสีส้มนะครับ ไล่มาจากสวิตช์กุญแจนะครับ มาดูตรงปลั๊กนะครับ จะมี สายสีแดงกับสายสีดำนะครับ สายสีแดงเนี่ยให้ต่อเข้าสีแดงนะครับ สายสีส้มต่อเข้าสีดำนะครับ สายสีเหลืองนะครับ สายไฟเลี้ยวนะครับ ต่อเข้าสีฟ้านะครับ เส้นหนึ่งต่อเข้าสี ส้มนะครับ สายสีดำนะครับ สีสายดินนะครับ ต่อเข้าสีเขียวนะครับ เป็นสายไฟเลี้ยวนะครับ ต่อเข้าสายไฟเลี้ยวแล้ว สายสีน้ำเงินนะครับ เป็นสายสตาร์ทนะครับ ต่อเข้าสี เหลืองเขียวนะครับ สายสตาร์ทนะครับ สองเส้นนี้ไม่ต้องต่อนะครับ หรือจะต่อก็ได้นะครับ สีชมพูกับสีเทานะครับ ให้ตัดสายสีดำนะครับ ตรงสวิตช์กุญแจออกจากกันนะครับ แล้วก็ เอาสายสีชมพูอยู่บนนะครับ สายสีเทาอยู่ล่างนะครับ ต่อเข้ากับสีส้มนะครับ สายสีเทานะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ เริ่มกันเลยครับ ล็อก สตาร์ทสองครั้งนะครับ เปิดครับ นะครับ